ครับ สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปวิดีโอทำนายไพ่นะครับดวงชะตา ด้วยไพ่ทาโร่นะครับ เป็นคลิปที่สามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษก็ได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ครับผมชาวราศีเมษก็ ลองรับฟังดูนะครับว่าดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีเมษในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนอย่างที่ผมได้บอกได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นั้นปกติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นการดูแบบตัวต่อตัวนะครับซึ่งจะเป็นการสื่อจิตกันระหว่างผู้ดูและผู้ทำนายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโชคชะตาเนี่ยมันนอกจากเรื่องของ ราศีแล้วมันก็จะมีเรื่องอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบอีกนะครับดังนั้นแล้วท่านที่ได้เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอของผมเนี่ยได้โปรดใช้วิจารณ วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับแล้วก็อย่านำเอาคำทำนายไปใช้ตัดสินเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับแล้วถ้าหากว่าอยากที่จะ ดูคำทำนายที่แม่นยำมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับก็ติดต่อไลน์ส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับแล้วก็นัดวันเวลาดู ทางส่วนตัวก็จะได้ความแม่นยำที่มากขึ้นครับผม อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิษฐานจิตนะครับให้กับชาวราศีเมษนะครับผมจะดูในเรื่องของการงานการเรียนก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นเรื่องของการงานนะครับถ้าคนที่ยังอยู่ในวัยเรียนก็จะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับครับผม ขอการงานการเรียนนะครับให้กับชาวราศีเมษครับผม ขอการงานการเรียนให้ชาวราศีเมษนะครับ ขอการงานการเรียนให้ชาวราศีเมษนะครับ การงานการเรียนให้ชาวราศีเมษนะครับ ช่วงนี้เอาเอาเรื่องของการงานก่อนนะครับสำหรับคนในวัยทำงานนะครับ ช่วงนี้ไพ่แทนเจ้าชะตาเนี่ยเป็นไพ่ แปดดาบนะครับไพ่แปดดาบเนี่ยหมายถึงว่าช่วงนี้กำลังเผชิญภาวะงานค่อนข้างจะหนักรุมเร้าในทุกๆด้านนะครับทำให้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยกับสภาพของงานที่รุมเข้ามานะครับจากรอบทุกทิศทางเลยหันไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหาปัญหาปัญหานะครับทำให้ช่วงนี้เนี่ยคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่ถามว่าในตัวของคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่อันนี้เป็นไพ่ประกบนะครับเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมีความขยันมีความอะไรครับมุมานะในการทำงานนะครับคุณไม่ได้กลัวในเรื่องของปัญหาที่จะเข้ามานะครับปัญหามาเท่าไหร่คุณก็พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะผ่านมันไปได้นะครับและคุณมีดวงหนุนนำด้วยนะครับคุณมีโชค หนุนนำนะครับมีโชคมีโชคในเรื่องของการงานนะครับบางทีอุปสรรคต่างๆพอมันเข้ามาปุ๊บอ้าวกลายเป็นหนักกลายเป็นผ่อนมาดีนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับเจอไพ่แปดดาบมาใบแรกตกใจอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าไพ่ประกบของคุณค่อนข้างจะดีนะครับผมมีเรื่องของโชคเกื้อหนุนมีความขยันนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับใบของคุณนี่ทั้งควีนทั้งคิงมาประกบคู่กันเลยครับแปลว่าคุณเนี่ยมีความ มุ่งมั่นอุตสาหะนะครับคุณมีความขยันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับมันเป็นพื้นฐานดวงของคุณนะครับของชาวราศีเมษนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาเข้ามาเนี่ย หนักจริงถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคงจะไพ่คงจะออกมาสอดคล้องกันกว่านี้นะครับแต่ของคุณเนี่ยกลายเป็นว่า หนักแค่ไหนก็เหมือนจะเบาสำหรับคุณนะครับ อ่าบางทีงานที่ดูชาวบ้านเขาว่าหนักแต่พออยู่ในมือของชาวราศีเมษกลับเบาเพราะว่าคุณมีดวงในเรื่องของการงานค่อนข้างดีนะครับคุณมีดวงการงานค่อนข้างจะเสริมนะครับแล้วประกอบกับที่คุณเป็นคนที่ มีความขยันภาคเพียรอยู่แล้วด้วยมันก็เลยทำให้ดวงเนี่ยยิ่งเสริมเข้าไปอีกปัญหาเข้ามาจากหนักมันก็เลยกลายเป็นเบาครับและทำให้บทสรุปของคุณเนี่ยไปได้สวยเลยครับการงานกำลังจะรุ่งเรืองเลย นะครับผม อันนี้ไม่ไม่ขอนับสถานการณ์โลกเนาะเอาเป็นว่าเฉพาะพื้นฐานดวงแล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนมันจะดีอย่างนี้นะครับมันก็ต้องอย่างนี้แหละเพราะว่าสถานการณ์โลกอะเนาะผมถึงบอกว่าเรื่องของดวงมันก็มีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างเป็นเป็นตัวประกอบด้วยนะครับผมแต่ว่าจริงๆเกณฑ์ของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ช่วงนี้ที่คนอื่นเขาแย่กันหรือยังไงเนี่ยแต่คุณจะสำเร็จขึ้นไปเหนือกว่าคนอื่นนะครับผมเหนือกว่าคนอื่นนิดนึงถ้าไม่ติดในเรื่องของสถานการณ์โควิดหรืออะไรเนี่ยดวงคุณพุ่งปี๊ดเลยถ้าถ้าดูตามหน้าไพ่นะครับผมอ่าครับผม แล้วอนาคตนะครับทางการงานนะครับของทาง ชาวราศีเมษนะครับ ดวงการงานคุณก็ยังพุ่งอยู่นะครับดวงการงานคุณก็ยังพุ่งอยู่นะครับยังเป็นลักษณะของการพุ่งทะยานนะครับอาจจะมีเกณฑ์บางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่องานกับต่างประเทศหรือจากแดนไกลหรือจากต่างจังหวัดนะครับอาจจะเป็นบางคนแต่ว่ามันหมายถึง The Chariot เนี่ยมันนอกจากการเดินทางการอะไรเนี่ยมันหมายถึงความมุ่งมั่นความพุ่งทะยานความแบบว่า เดินหน้าต่อนะครับผมการเดินหน้าต่อมันจริงๆไพ่แต่ละใบเนี่ยมันสามารถแปลความหมายได้หลายอย่างนะครับมันอยู่ที่องค์ประกอบโดยรวมแล้วอยู่ที่ตำแหน่งในในการออกไพ่ด้วยนะครับและนี้ก็เหมือนกันครับผมดวงการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างรุ่งโรจน์ค่อนข้างจะเสริมแต่ว่าจะมีติดนิดนึงนะครับในเรื่องของการอาจจะขัดแย้งหรือคุณอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับดูจากพื้นฐานดวงทั้งหมดของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันก็สมควรที่จะให้เชื่อมั่นคุณมีปัญหาแต่คุณสามารถแก้มันได้ด้วยตัวของคุณเองทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงและอาจจะมีปัญหาในการแบบว่าขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับอันนี้แค่ไพ่ออกมาเตือนแบบเล็กๆเพราะว่าหน้าไพ่ประกบอะไรต่างๆของคุณเนี่ยโดยรวมค่อนข้างจะดีมากนะครับค่อนข้างจะดีมากดังนั้นเนี่ยปัญหาที่เข้ามามันก็ต้องมีบ้างนะครับคนเรามันก็จะไป ราบรื่นทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเนาะมันก็จะมีปัญหาเข้ามาบ้างอาจจะขัดแย้งขัดแข้งขัดขากับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างโดนบั่นไส้โดนคอมเมนต์บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีความสามารถนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่เป็นในทางไม่ดีนะครับอันนี้ก็จะออกไปในทางดีมากกว่านะครับเพราะว่ามีดาบติดมาแค่อันเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดวงการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม อ๋อถ้าดูเป็นเรื่องของการเรียนนะครับอ่าผมผมโทษที คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของดวงการเรียนนะครับ การเรียนของชาวราศีเมษก็เหมือนกันคล้ายๆกับคนทำงานนะครับคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความขยันมุมานะนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้จะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนเข้ามานะครับอาจจะเป็นลักษณะของ มีเรื่องทำให้คุณต้องเสียสมาธิในการเรียนนะครับทำให้การเรียนของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะเต็มที่เท่าที่ควรนะครับมีเรื่องของสิ่งที่ทำให้รบกวนจิตใจคุณนะครับทำให้สมาธิของคุณเสียแต่ด้วยด้วยความที่ฐานของคุณเนี่ยเป็นคนขยันเป็นคนตั้งใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดีครับผมและคุณจะประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับจะประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับอาจจะเป็นวิชาโดยเฉพาะพวกวิชาต่างประเทศนะครับพวกวิชาถ้าใครเรียนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะไปทางนี้ได้ดีนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอ่าถ้าคุณเรียนพวกเน้นไปในทางพวกวิชาต่างประเทศหรือว่าวิชาอะไรหรือว่าเป็นวิชาอะไรที่เป็นลักษณะของ อ่า อ่าเรื่องไกลๆตัวหน่อยครับผมวิชาอย่างพวกวิทยาศาสตร์อย่างพวกอะไรที่มันอยู่ออกไกลๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่วนรอบตัวของเราอะครับผมประมาณนี้นะครับก็จะดีมากนะครับผมก็จะดีมากแต่ดวงแต่ดวงแต่ดวงการเรียนของคุณเนี่ยค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าให้ระวังการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับเหมือนคนทำงานนะครับก็อาจจะแบบว่าลดทิฐิตัวเองลงนิดนึงนะครับลดทิฐิตัวเองลงนิดนึงบางทีความที่เราเก่งมากเกินไปอะเนาะบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ว่าหรืออาจารย์อาจารย์อะไรตักเตือนอะไรบางทีเราก็ต้องน้อมรับฟังว่าเราเป็นยังไงเราก็เป็นผู้น้อยนะครับอันนี้ก็ไพ่ออกมาเตือนนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีความ เฉลียวฉลาดอยู่ในตัวอยู่แล้วดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องการเรียนอะไรต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตคุณก็จะสามารถผ่านไปได้ครับผมอันนี้ก็เป็นดวงการงานการเรียนนะครับสำหรับชาว ราศีเมษนะครับผม ต่อไปเราจะดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวราศีเมษนะครับผม ขอการเงินนะครับให้ชาวราศีเมษนะครับผม ขอการเงินนะครับให้ชาวราศีเมษนะครับ โอ้โห ชาวราศีเมษช่วงนี้จริงๆพื้นฐานดวงดีนะครับเนี่ย ทั้งการงานการเงินคุณไพ่ออกมาดีหมดเลยนะครับ การงานก็โอเคดีมาก การเงินยิ่งดีครับผม แปลว่าอะไรครับ แปลว่าช่วงนี้จริงๆแล้วถ้าไม่ติดสถานการณ์โลกหรืออะไรต่างๆนะครับ การเงินการงานอะไรของคุณในดวงของชาวราศีเมษตอนนี้เป็นช่วงที่ดวง ดวงขึ้นนะครับ เป็นช่วงที่ดวงขึ้นนะครับ คุณมีภาวะที่ต้องตัดสินใจนะครับ ต้องตัดสินใจในความของลังเลนะครับ แต่ไม่ใช่การลังเลที่ไม่ดีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาคุณมีการลังเลระหว่างระหว่างสิ่งที่จะทำเก่ากับสิ่งที่จะเริ่มใหม่นะครับ ซึ่งดีทั้งคู่ครับ ดีทั้งคู่ แค่มันไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ แค่ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่ากัน แต่สรุปแล้วสิ่งที่คุณจะเลือกก็จะส่งผลดีให้คุณนะครับ ก็จะส่งผลดีให้คุณสร้างความมั่นคง สร้างเงินสร้างทองให้คุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกยังไงนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งเก่าหรือสิ่งใหม่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ไพ่มันประกบมาว่าคุณอยากที่จะเลือกสิ่งเก่า คุณยังไม่อยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับ แต่ว่า คุณก็เป็นลักษณะที่รักพี่เสียดายน้องอยู่นะครับ เพราะว่าไพ่อนาคตของคุณมันก็บอกว่าคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันนะครับ คุณพร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมที่จะเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะลังเล แต่ไม่ใช่การลังเลที่ไม่ส่งไม่ดีนะ เป็นการลังเลที่ที่ชาวบ้านเขาอิจฉานะครับช่วงนี้ละช่วงนี้ดวงของราศีเมษรู้สึกจะมาแรงนะครับ น่าอิจฉามากนะครับ ดวงดวงการงานการเงินดูดูดีมากนะครับ การเลือกการการปัญหาของคุณคือ เลือกดีหรือดีกว่า <laughs> ซึ่งไม่ว่าการตัดสินใจของคุณจะไปด้านไหน ไม่ว่าคุณจะเอาทั้งสองทางหรือเปล่า หรือว่าคุณจะเลือกทางไหนเนี่ย มันจะผลลัพธ์ออกมาดีนะครับ ผมผลลัพธ์ออกมาดี เดี๋ยวขออนาคตทางการเงินให้กับ ชาวราศีเมษนะครับ ดูซิว่าจะมีอุปสรรคอะไรออกมาบ้างไหมนะครับ อืม รู้สึกว่าดวงจะดีเหลือเกินจน จนราศีอื่นนี่ต้องมองแล้วครับ <laughs> อ่า ดวงการเงินของคุณนะครับ ก็จะมีข่าวดีเข้าไปอีกนะครับ จะมีข่าวดีเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้แบบปุ๊ดป๊าดนะครับ มันจะเป็นในลักษณะของช้าๆแต่มั่นคง คุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ คุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ คุณจะมีการเงินเข้ามาแบบว่าสม่ำเสมอนะครับ แต่อย่าลืมอย่าลืมเอาเอาเงินไปทำบุญทำทานให้แก่คน ยากไร้ด้วยนะครับ เพราะตรงนี้มันจะทำให้คุณยิ่งยิ่งส่งเสริมคุณนะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำพวกงานการกุศลพวกอะไรต่างๆนะครับ ยิ่งทำตรงนั้นคุณก็จะยิ่งได้รับข่าวดีนะครับ แล้วก็การเงินของคุณก็จะมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นช้าแต่มั่นคงนะครับ เพอร์มิทถ้ามันออกในในในส่วนของการเงินที่ที่ออกมาเป็นทายอนาคตเนี่ยครับ หมายถึงว่าช้าแต่ชัวร์นะครับช้าแต่ชัวร์จะเป็นลักษณะของ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาครับตอนนี้ดวงทั้งการงานการเงินของชาวราศีเมษดูดีมากครับผม ดูดีมาก ดูดีมาก ดูดีจนน่าอิจฉาเลยครับผม <laughs> ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักนะครับ ของชาวราศีเมษนะครับผม ดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษนะครับ ดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษนะครับ คนโสดและคนไม่โสดนะครับ อืม ดวงความรักของชาวราศีเมษก็จะคล้ายๆกับดวงการงานเช่นกันนะครับ คือคุณจะมีปัญหาเข้ามานะครับ คุณจะมีปัญหาเข้ามานะครับ ซึ่งประกบคู่กับเรื่องเงินแสดงว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับเงินทองเนี่ยครับกับคู่รักนิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่าเป็นปัญหาที่ถึงขั้นแบบว่าบ้านแตกสาแหรกขาดไหมไม่นะครับ จะเป็นปัญหาที่ทำให้คล้ายๆกับมีปากมีเสียงกัน แต่ว่ามันก็ยังมันก็ยังอยู่ในสภาวะที่ที่ที่ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ และก็บทสรุปก็คือคุณก็จะรักกันดีนะครับ รักกันดีสรุปแล้วการความรักของคุณก็คล้ายๆกับการงาน คือมีปัญหาเข้ามานะครับ มีการทะเลาะแต่คุณเอาอยู่นะครับ ไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณเลย เพราะว่าคุณเอาจริงๆคนเนี่ยราศีเมษช่วงนี้มีภาวะที่ค่อนข้างนิ่งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ในในช่วงเศรษฐกิจที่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 ฝืดเคืองแบบนี้ แต่ว่าเรื่องของการงานดวงดวงของคุณจริงๆแล้วนะครับ พื้นดวงของคุณเนี่ยตอนเนี้ยค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดีถ้าหากว่าไม่มีเศรษฐกิจโลกเนี่ยช่วงนี้คุณบอกว่าดวงพุ่งเลย <laughs> ดวงพุ่งเลยนะครับ เพราะว่าก็ทำให้คนค่อนข้างที่จะมีภาวะที่ค่อนข้างสงบนิ่งกว่ากว่าคนอื่นนะครับ กว่าชาวราศีอื่น เท่าที่ผมดูมา หกเจ็ด ราศีนะฮะนี้ราศีที่ราศีที่อ่าไม่ใช่สิครับสี่อันนี้ราศีที่สี่นะครับราศีที่สี่ถ้าผมมาดูมา สามสี่ ราศีเนี่ยราศีเมษเนี่ยตอนเนี้ยดีสุดละเท่าที่ผมดูมาเลยนะครับอ่าทั้งเรื่องของการเงินการงานและความรักนะครับ เดี๋ยวขอในเรื่องของบทสรุปความรักนะครับ ของชาวราศีเมษ นะครับ เดี๋ยวหาว่าผมบอกเอ้ยมันอะไร อัดคลิปมาจะชมอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นแต่ไพ่มันออกมาอย่างนี้จริงๆนะครับลองดูในคลิปของราศีอื่นๆได้ครับว่าไพ่มันไม่ได้ออกมาสวยงามแบบขนาดของคุณนะครับมีของคุณนี่แหละนะครับที่ว่า ที่ว่าออกมาค่อนข้างจะดีนะครับความรักของคุณก็ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรในอนาคตนะครับอาจจะมีเรื่องวิตกกังวลมากนิดหน่อยนะครับแต่เป็นลักษณะของคุณวิตกกังวลในเรื่องของคิดในเรื่องของอนาคตมากกว่าในเรื่องของว่าเออคู่ของคุณจะเอายังไงต่อจะเดินไปทางไหนจะเริ่มต้นใหม่กันไปด้วยกันไหมจะสร้างฐานะอะไรกันไปด้วยกันไหมคุณจะคิดกังวลไปในเรื่องของอนาคตมากกว่าแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาในภาวะที่ว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันนู่นนี่นั่นคุณอาจจะมีการทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองแต่ว่าการทะเลาะกันน่าจะเป็นถ้าไพ่ออกมาอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นทะเลาะกันในเรื่องของการห่วงเรื่องอนาคตเรื่องว่าเออเฮ้ยอยากจะสร้างอนาคตไปแบบไหนมากกว่าบางทีอาจจะแบบความเห็นอาจจะไม่ลงไม่ลงรอยกันแค่นั้นเองครับแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหมไม่ครับความรักของคุณยังดีอยู่นะครับสรุปเลยเลยนะครับว่าดวงการงานการเงินความรักนะครับสำหรับ ชาวราศีเมษนะครับค่อนข้างจะดีนะครับอันนี้ของคนมีคู่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะครับสำหรับคนไม่มีคู่คุณโสดมานานนะครับคุณโสดมานานนะครับและคุณก็มีลักษณะของการฝังใจกับความผิดหวังในความรักนะครับมาพอสมควรเลยนะครับเป็นความรักที่ ที่คล้ายๆกับคุณทะเลาะกับแฟนในเรื่องของเงินทองคล้ายๆคนมีคู่นี่แหละครับคุณทะเลาะกับความรักครั้งเก่าของคุณในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับอาจจะเป็นลักษณะของความรักที่ต้องทุ่มทุ่มทุ่มเทให้ครับทุ่มเทให้ทำให้คุณค่อนข้างจะเหงาและโดดเดี่ยวแล้วคุณก็ต้องต้องต้อง ต้องเซฟเรตมาครับต้องมีการเลิกลากันไปแต่ว่าตอนนี้คุณก็กำลัง กำลัง ผลิต้นรักใหม่นะครับคุณกำลังพยายามที่จะสร้างความรักครั้งใหม่เข้ามานะครับคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับตอนนี้ไพ่ของชาวราศีเมษในคนโสดไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับและก็จะมีคนเข้ามานะครับจะมีคนเข้ามานะครับจะมีคนที่ตกอยู่ในธาตุดินนะครับธาตุดินก็ได้แก่ชาวพวกราศีมังกรนะครับราศีพฤษภนะครับราศีกันนะครับชาวธาตุดิน นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับซึ่งมีลักษณะของคนที่ ออกคนที่หนุ่มหรือสาวอย่างเงี้ยครับน่าจะรุ่นวัยใกล้เคียงกับคุณนะครับไม่เด็กกว่าไม่แก่กว่านะครับผมเข้ามานะครับเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็มีลักษณะของคนที่ขยันนะครับคนที่คนที่มีความฉลาดทางการเงินนะครับคนที่รู้จักวางแผนเนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาปั่นป่วนในชีวิตคุณนะครับ <laughs> เข้ามาปั่นป่วนในชีวิตคุณแต่ก็จะเป็นไปได้ดีนะเป็นความรักที่ดีนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่นะครับคนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่นะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผม สำหรับชาวราศี เมษนะครับ ครับผมสำหรับคลิปทำนายดวงชะตาราศีเมษนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับคลิปเป็นยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับว่าผมพูดเป็นยังไงบ้างนะครับแม่นไม่แม่นยังไงนะครับมีอะไรต้องปรับปรุงไหมนะครับผมมีหรือว่าคลิปอะไรชัดเจนอะไรดีไหมอะไรยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมจะได้นำไปปรับปรุงช่องแล้วก็ทำคลิปออกมาให้ดีกว่าเดิมนะครับหรือใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอผมทำนายราศีจบเนี่ยผมจะมีการทำเป็นไพ่เลือกกองนะครับให้เลือกกองไพ่เป็น pick a deck นะครับให้สำหรับเราร่วมกันเลือกว่าอธิษฐานจิตว่าเราเลือกกองไหนนะครับถ้าใครอยากที่จะรู้เรื่องอะไรลองคอมเมนต์ไว้ที่คลิปผมดูครับผมอ่าผมจะได้แบบว่าเอามาเอามาวิเคราะห์ดูว่าเออควรที่จะใช้อะไรเป็นเป็นเป็นตัวคอนเทนต์นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วถ้าถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วยังไงเอออย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนชาวราศีเมษแล้วก็ทุกท่านที่สนับสนุนและติดตามผมนะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าท่านใดที่อยากจะดูดวงแบบส่วนตัวนะครับเพื่อความแม่นยำที่มากขึ้นนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางช่องทางไลน์ที่ผมลงไว้ในคลิปนะครับหรือว่าลงไว้ตรงหน้าปกคลิปนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมน้องใหม่ครับผมทาโร่วิตุลครับสวัสดีครับผม